ครับผมสวัสดีครับ สำหรับวันนี้ก็เป็นวันที่22เนาะวันที่22ครับพี่น้อง ครับผมวันที่22ตุลาเนาะครับผมเนาะสำหรับมื้อนี้ก็โอ้บรรยากาศดีพี่น้องครับผมบ้านเฮาก็สิเริ่มหนาวแล้วเนาะฝนขนาดสิหมดแล้วเนาะเพราะว่าก็เริ่ม กินเจแล้วจักหน่อยก็จิหลังกินเจก็บ่มีฟ้าบ่มีฝนนะจักหน่อยก็ เป็นหน้าแล้งเนาะครับผมเนาะจักหน่อยก็ว่าปีใหม่สงกรานต์ เนาะครับผมโอ้เร็วอีหลีเวลานะครับผมเนาะย่างบ่เซาเนาะ ย่างช้าๆบ่เซามันก็ไปเร็วอยู่เนาะลืมข้าวมื้อเดียว ครับผมเวลากาลเวลาเนี่ยเพิ่นว่าไปเร็วอีหลีนะครับผม คันถ้าสังเกตก็คือช้าบ่สังเกตนี่เร็วเนี่ยแป๊บเดียวครับผมเฒ่าแล้วไว้เดี๋ยวบ่แม่นครับผมแป๊บเดียวหัวงอกแล้วจะโอ้ยหมอ ครับผมวนมาตั้งแต่หม่องนี้ละเนาะครับผมเนาะไปหม่องใหม่ไปหม่องหนุ่มๆสาวๆพุ่นเนาะครับผมเนาะสำหรับมื้อนี้ก็ฝากไปอุดหนุนด้วยครับเด้อ ทั้ง FC และลูกค้า ครับผมตลาดนัดท้ายหมู่บ้านพระปิ่น 5นะครับเจอกัน นะครับผมแล้วก็มีร้านขนมแพนเค้กร้านเนื้อ นะครับผมแล้วก็ร้านหมูนะครับผมเนาะเจอกันครับสรพรรณ ขั้นเทพต้มแซ่บนะครับผมวันนี้ก็ เชฟบอลแล้วก็เชฟเนยแล้วก็ เชฟกระทะหม้อรั่วนะครับผมแล้วก็อีกสาขาก็อยู่ที่ ตลาดพุทธบูชา 95ครับทุกวันพุธนะครับผมเนาะพุทธบูชา 95 สาขา 2นะครับพบกับเชฟจิกระตึกได้นะครับผมเนาะมีลาบก้อยซอยจุเบิดสุยางข้าวฝากไปอุดหนุนด้วยนะครับเด้อขอบพระคุณเป็นอย่างสูงนะครับผมสำหรับผู้ใหญ่ใจดีและ FC ครับผมแล้วก็เป็นลูกค้าหน้าร้านนะครับผมเนาะกับความบันเทิงสนุกเฮฮาไปนำแล้วก็ค้าขายได้แซ่บได้นัวได้ม่วนนำเบิดสุอยางสุแนวเพื่อเป็นการบ่ซีเรียสนะครับผมเนาะก็ขอขอบพระคุณเป็นอย่างสูงนะครับขอให้เจริญรุ่งเรืองรวยๆกันทุกคนนะครับผมและสุขภาพแข็งแรงวันนี้เจอกันที่ตลาด ท้ายหมู่บ้านพระปิ่น 5ครับผม